ครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ FC แฟนช่องของ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาตามแนวทางของเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 14 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน เล่นได้ทุกหุ้นทุกหน่วยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะเข้ามาดูแนวทางเซียนขอนแก่นได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเซียนขอนแก่นด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ 14 เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ ก็เซียนขอนแก่นก็ขอสรุปแนวทางวันที่ 13 เดือน 2 พ.ศ. 2566 ก่อนนะครับผม มาตามกันเลยนะครับ มาตามกันเลย สำหรับสรุปผลวันที่ 13 นะครับ เดือน 2 พ.ศ. 2566 สรุปผลหุ้นนะครับผม ลาวสตาร์นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์ นอยเฉพาะกิจ แล้วก็นอยรวม ลาว ดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็มาตามกันเลยนะครับ มาตามกันเลย สำหรับเลขเด่นประจำวันที่ 13 นะครับ เดือน 2 พ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับเลขเด่นก็คือเด่นวิ่งรูด 3 รอง 2 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับผม จับคู่ก็คือ 3 2 1 ชุดนะครับ ชุดเด่นนะครับ 3 2 1 ชุด แล้วก็มาเบิ้ล 3 3 2 2 นะครับ แล้วก็จับคู่ 35 36 37 38 39 แล้วก็รอง 2 นะครับ 25 26 27 28 29 นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ลาวสตาร์ เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ลาวสตาร์บน 628 ล่าง 58 นะครับ เซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ เข้าไปที่วิ่งรูด 2 ลาวสตาร์ แล้วก็เจาะไปที่ 28 นะครับ ตรงๆ นะครับ อันนี้ลาวสตาร์ แล้วก็มาตามต่อเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจนะครับบน806ล่าง97ก็ หน่อยรอบเฉพาะกิจนะครับก็หลุดไป มาตามกันต่อครับหน่อยรอบพิเศษ หน่อยรอบพิเศษบน632นะครับ ล่าง23นะครับ บน632ล่าง23เข้าไปที่บนนะครับเข้าวิ่งรูด3เข้าวิ่งรูด3นะครับ เข้าวิ่งรูด3เข้าวิ่งรูด2ก็ จับคู่ชุดเด่นก็คือ32ตรงๆเลยนะครับ32ตรงๆแล้วก็ล่าง23ก็เข้าวิ่งรูดที่3กับ2อีก มา23ล่างนะครับ พิเศษนะครับพิเศษเด้งบนล่างนะครับพิเศษ บนล่าง พิเศษบนล่างนะครับ632แล้วก็23ก็มาดูกันต่อนะครับมาตามกันต่อแนวทาง นอยรอบปกติ บน916บน916ล่าง72นะครับเซียนขอนแก่นก็เจาะไปที่2ก็จับคู่ให้ไปที่27นะครับจับคู่ให้ไปที่27แต่มา72นะครับมา72หน่วยรอบ ปกติ หน่วยรอบปกตินะครับ ให้ เจาะไปที่2จับคู่ไปที่27มา72นะครับก็มาตามหน่วยรอบ VIP ต่อกันต่อหน่วยรอบ VIP บน08 058ล่าง04นะครับก็ สำหรับหน่วยรอบ VIP นะครับหลุดนะครับผมหลุด หน่วยรอบ VIP หลุดนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น มาตามกันต่อเลยนะครับ ลาวพัฒนาวัน ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา วันที่13 เดือน 2นะครับก็ บน193นะครับ ล่าง11 193ล่าง11ก็เซียนขอนแก่นก็จบไปที่3939มารอบ อ๋อ ตอนนี้คือลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาบน139ล่าง11นะครับสำหรับลาวพัฒนาก็เข้าไปที่ ให้ไปที่39นะครับมา93มาดูกันต่อเลยครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันนี้ก็คือ ลาวสตาร์เข้าไปที่บน286 28บนนะครับ รอบพิเศษก็เด้งบนเด้งล่างนะครับบน632ล่าง23นะครับแล้วก็มารอบปกติ นะครับเข้าไปที่ล่าง72นะครับ มา27นะครับ ให้27มา72นะครับนอยรอบปกติ แล้วก็มาดูกันต่อนะครับ มาตามกันต่อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วันที่14นะครับวันที่14มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่14มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซียนขอนแก่นด้วยนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่14นะครับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่14ก็คือ เด่นวิ่งรูด1กับ0นะครับจับคู่ชุดเด่นเท่ากับ1 0 1ชุดนะครับ สำหรับเบิ้ลก็คือ1 1 0 0นะครับก็จับคู่ไปสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับเลขเด่นวิ่งรูดคือเด่น1รอง0วิ่งรูด1วิ่งรูด0แต่เซียนขอนแก่นเน้นไปที่เลข1นะครับก็คือ1นะครับก็จับคู่ไปที่1 3 1 4 1 5 1 6 1 6นะครับแล้วก็ 17 นะครับ แล้วก็ ส่วนรองศูนย์ก็คือ 03 04 05 06 แล้วก็ตามด้วย 07 นะครับ 07 วง เน้นๆไปเลยครับ 13 14 16 17 แล้วก็ 03 04 แล้วก็มา 06 แล้วก็ 07 อันนี้คือ เน้นๆนะครับ สำหรับตรงกลางนะครับ ตรงกลางเซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางนะครับ กันทุนนะครับ กันทุน นะครับผม ตรงกลางกันทุนนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืม อยากให้กำลังใจเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าบอใบไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับ BT นะครับ Channel นะครับ ถ้าไม่มีก็ นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ เข้ามาดูนะครับ มาชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปดูโปรไฟล์เซียนขอนแก่นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ ก็ไปดูแนวทาง เพราะว่า นะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า BT นะครับ BT นะครับ BT จุดก่อนนะครับ จุด Channel นะครับ CHANNEL นะครับ BT Channel เข้าไปดูได้เลยนะครับ เข้าไปดูได้เลย สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับ เข้าไปแล้วก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามนะครับผม อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะดูแนวทางของเซียนขอนแก่นได้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม